สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรองเท้าที่เข้ามาใหม่เนาะก็ทั้งหมดนี้เป็นอัปเดตสีเนาะก็มีตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้อัปเดตสีมานานมากนะครับ ก็คือ Kinvara 13 เนาะ แล้วก็ตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ Endorphin Pro 3 เนาะตัวนี้ก็เพิ่ง อัปเดตอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสี ส้มๆ แดงๆเนาะแล้วข้างหลังนี้ก็จะเกือบดำแล้วก็ไล่เฉดมาเรื่อยๆเนาะตัวนี้นะครับจะมีชื่อสีว่า Night Light นะครับ Night แปลว่ากลางคืน Light แปลว่าจุดไหม จุดมั้งนะจุดไม่เนาะมันแปลว่าเบานะจริงๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสีค่อนข้างสวยนะสีนี้นะก็เป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงสีเดียวกันนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 7,590 บาทนะครับ ก็ Endorphin Pro นะเหมาะสำหรับ คนที่หารองเท้าสายซิ่งเลยเนาะสายซิ่งซิ่งเลยนะครับ เทียบก็เทียบกับพวก Next Percent นะครับ Rocket X นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ต่อไปนะก็จะเป็นตัว Kinvara 13 นะ Kinvara 13 อ่ะก็เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับทุกคนนะแต่ว่าต้องย้ำนะว่าทุกคนที่มีหน้าเท้าปกตินะหน้าเท้าปกติหมายถึงว่าเท้าไม่แบนเท้าไม่ล้มอารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับซ้อมโดยตรงนะครับ เป็นรองเท้าที่เน้นสำหรับซ้อมเลยนะครับ จะมีข้อที่เด่นมากๆ ข้อหนึ่งก็คือน้ำหนักเบามากๆเนาะเบาแบบเบามากอะนะครับ คนที่ชอบพวก Hoka Rincon นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะมาลองใส่ Saucony นะ แนะนำเป็น Kinvara 13 เลย เพราะว่า feeling คล้ายๆกันแล้วก็เบามากๆเนาะแต่ว่าจะได้เรื่องของความคล่องตัวที่มากกว่านะ แต่ก็จะมี support ที่น้อยกว่านิดนึงนะครับ ก็ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นเนาะราคาก็จะเบามากๆเนาะมาด้วยกัน 3 สีเนาะสีนี้ก็เป็นสีเดียวกันนะเป็น Night Light เนาะตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็สวยดีเหมือนกันเนาะแต่มันดู plain ๆไปหน่อยนะใครชอบที่สีเปื้อนยากนะ ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะก็จะเป็นสีที่ทำมาให้เหมือนกับ Endorphin Speed นะครับ เป็นสีขาวแดงเนาะก็ค่อนข้างสวยนะ สีนี้ใน Endorphin Speed ก็เป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้เนาะใครสนใจที่จะสั่งซื้อรองเท้านะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะ บ๊ายบาย
Let the sun go down.